ซีรีส์ Far Cry ก็ได้ดำเนินมาจนถึงภาค ห้า แล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่หมู่บ้านในเกาะปริศนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มี location ต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาอยู่ในรัฐมอนทานาในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาดูว่าตัวอย่างที่ทาง Ubisoft ได้เปิดเผยออกไปนะฮะ และนี่ก็คือเป็น สิบ อย่างที่เราเจอในตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือในภาคห้าเนี่ยครับผมเราจะมาตะลุยแถบประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมรัฐมอนทานาในเมืองโฮปคันทรีนะครับผมซึ่งเป็นทวีปที่สวยงามและมีบรรยากาศค่อนข้างที่ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็เห็นว่าในเมืองหลวงเนี่ยอาจจะเป็นชื่อว่า Falls End ด้วยนะครับซึ่งในตามตัวอย่างที่เห็นก็คือเราจะเห็นเป็นแท้งน้ำที่เขียนไว้ว่า Falls End นั่นเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเขตอุตสาหกรรมเกษตรกรรมแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์และก็การปลูกพืชในต่างๆอารมณ์แบบบ้านนอกสไตล์ American town นั่นเอง และรวมไปถึงมินิเกมที่เราอาจจะได้เล่นในอนาคตก็คือจะมีสนามฟุตบอลเกมการตกปลาการล่าสัตว์แล้วก็ในรัฐมอนทานาเนี่ยเมืองจะเต็มไปด้วยภูเขาและเหมาะมากสำหรับการสำรวจนะครับ ลำดับที่สองก็คือตัวละครในภาคนี้นะครับในภาคสามเนี่ยเราได้รับบทเป็นชายหนุ่มโดดร่มที่แถวบางแถวแถวเกาะในประเทศไทยนะครับจนกลายเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับที่ชื่อว่าเจสันโบดี้นะครับเอ่อแล้วในภาคสี่เนี่ยเราเป็นเรารับบทเป็นชายผู้นำเอ่อ ชายผู้เอ่อผู้ชายที่จะนำอัฐิของแม่มาให้ที่บ้านนะครับแต่ว่ากลับไม่นั่งรอญาติที่โต๊ะอาหารนะครับที่ชื่อว่าอาเจกาเล่ในและในภาคห้านี้เราจะเป็นตัวละครตัวไหนล่ะครับตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่แต่ว่าได้มีการเปิดตัวอย่างสามตัวละครหลักออกมาซึ่งไม่แน่ใจว่าเราจะได้รับบทเป็นตัวละครภาค เป็นตัวละครในตัวไหนหรือว่ามีตัวเอกเป็นตัวไหนนั่นเอง แล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นตัวละครที่ เปิดเผยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าสามตัวนี้อาจจะเป็นคนที่ชักจูงแล้วก็เป็นพันธมิตรให้กับเราตั้งแต่ต้นยันจบเกมเหมือนกับ เอ่อภาคสี่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะทำแบบรูปแบบ gameplay แบบ จี ที เอ ที่มีการสลับตัวละครเล่นกันได้ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปในข้อ ข้อที่สามครับคือข้อที่สามเนี่ยจะเป็นเอ่อภาคนี้จะสามารถเล่นแบบ co-op ได้แบบภาคที่สี่แต่ว่า จะเป็นแบบระหว่างตัวละครซึ่งก็คือเราสามารถที่จะเห็นตัวละครอีกตัวหนึ่งในบทที่สลับกันไปเราสามารถเล่นได้สองคนนะครับหรือว่าสามคนขึ้นไปด้วยเราจะได้เห็นตัวละครนะครับเราจะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีคนขับรถแล้วก็สามารถไล่ยิงกันได้นะครับก็คือจะมีคนที่ขับรถ เอ ที วี เนี่ยขับรถแล้วก็อีกคนหนึ่ง เอ่อถือปืนกลยิงก็อาจจะเป็นการเล่นแบบระบบ co-op กันนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะแต่งตัวได้หรือไม่ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปรอชมกันในคลิปคลิปถัดไปใน gameplay ถัดไปด้วย แล้วตัวร้ายในเกมล่ะคืออะไรนะครับ ในข้อที่สี่นะครับ แล้วตัวร้ายในเกมคือใครล่ะ ในภาคสามนะครับ และภาคสี่เราก็ได้วายร้ายที่น่าจดจำมาค่อนข้างที่จะเป็นของซีรีส์เลยนะฮะ วาส และก็เพแกนมิน ส่วนในภาคนี้เนี่ยคือใครนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จะต้องมาที่เราจะต้องไปปราบเนี่ยคือโจเซฟนะครับ โดยตั้งตนว่าเป็นบิดาผู้นำลัทธิอีเดนเกตนะครับ โดยครอบครัวของโจเซฟเนี่ยจะมีเจคอบ แล้วก็ จอห์น แล้วก็กลุ่มผู้นำผู้ที่ศรัทธา โจเซฟนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศหรือว่าเป็นคนที่ จะตามหาคนที่เป็นปรปักษ์กับ ลัทธินี้นั่นเอง ซึ่งแปลว่า ในคลิปตัวอย่างเราจะเห็นได้เลยว่าจะมีการเรียนเชิญชาวบ้านที่จะไปเข้าโบสถ์นะครับ และเหมือนกับเป็นธุรกิจ ในการที่จะหาคนมาให้เพิ่มอาณาเขตขยายใหญ่ให้ทั่ว ทางรัฐ แล้วก็เป็นไปได้ว่าโจเซฟอาจจะทำสิ่งนี้ได้ด้วยนะครับผม โดยโจเซฟเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมเหล่าสาวก โดยการ ที่เราจะได้เห็นในตัวอย่างก็คือโจเซฟเนี่ยได้สร้างพระคัมภีร์เล่มใหม่ขึ้นมาแทนตนเองนะครับ โดยจะใส่ความเชื่อที่ตนเองได้ เขียนลงไปในคัมภีร์นะครับ โดยในคัมภีร์เนี่ยจะเขียนชื่อว่า Word of Joseph นะครับผม ซึ่งแปลว่าคำกล่าวของโจเซฟ ซึ่งเราจะได้ยินในตัวอย่างตอนที่พวกลัทธิจะไปหาชาวบ้านนะครับ มันจะพูดว่า The Word of Joseph เหมือนกับว่าจะลากชาวบ้านที่ไม่รู้ไม่ชี้เข้ากลุ่มลัทธินี้นั่นเองนะครับผม ในอันที่ห้านะครับ ตัวละครที่เปิดเผยออกมามีทั้งหมดสามตัวละครด้วยกัน ตัวแรกก็คือเอ่อเจโรมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อเจโรม หลวงพ่อเจโรมเนี่ยจะเป็นผู้นำของหมู่บ้านที่อยู่มานานแล้ว แล้วก็มีความสงบสุข แต่พอไอ้พวกลัทธิเอ่ออีเดนเกตมาเนี่ยครับ ทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อ แล้วก็พระคัมภีร์อาจจะช่วยเหลือคำสอนของพระเยซูอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้แล้ว แต่ว่าเรา จะเห็นในในตัวอย่างนะครับ เพราะว่าคัมภีร์พระพระคัมภีร์ของ เจโรมเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับ คือในคัมภีร์จะมีเป็นปืนพกนะครับ แล้วก็ลูกซองที่เขาหยิบขึ้นมา เขาพูดประโยคสั้นๆว่าถ้า เราไม่สามารถจะเป็นคนเลี้ยงแกะให้กับพวกนั้นได้ งั้นเราจะขอเป็นหมาป่าแทนละกัน ดูท่าว่าเอ่อหลวงพ่อเนี่ยจะมีปรปักษ์กับบิดาโจเซฟซะด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็อันที่หกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อแมรี่เมแฟร์เกรฟนะครับผม ซึ่งเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่บาร์กับครอบครัวของเธอนะครับ และดูเหมือนว่าพวกโจเซฟจะมาลุกลาน แล้วก็พาพ่อแม่แล้วก็น้องน้องน้องชายของเขาไปนะครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยเราแอบส่องไปเห็นหนังสือพิมพ์นะครับ ที่เขียนว่าเหมือนกับว่าบาทหลวงเนี่ยจะมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่โจเซฟมาที่นี่นั่นเองนะครับผม เหมือนกับว่าแมรี่เนี่ยจะเตรียมการอะไรบางอย่างนะครับผม โดยเขาจะต้องการปกป้องบาร์นี้แล้วก็ปกป้องเมืองนี้ไว้นะครับผม โดยเธอได้เก็บระเบิดขวดนับพันอันนะครับผม เตรียมที่จะปาเพลิงใส่ไอ้พวกลัทธินี้นะครับผม อันที่เจ็ดนะครับ ตัวละครสุดท้ายคือนิกวารีนะครับ ดูเหมือนว่าลัทธิโจเซฟจะไปคุกคามครอบครัวของนิกนะครับ ทำให้นิกนั้นจะไม่ทนอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่านิกวารีนั้นจะหยิบปืนกลเนี่ยไปใส่ในเครื่องบินของเขานะครับ เครื่องบินสุดรักของเขานะครับ เตรียมที่จะลุยในไม่ช้านั่นเองนะครับ ลำดับที่แปดเนี่ยก็คือภาคนี้เนี่ยเราสามารถที่จะบินได้ทั่ว ทั้งเกาะเลยนะครับผม ซึ่งสามารถขับเคลื่อนแล้วก็สามารถยิงปืนกลแล้วก็จะให้อารมณ์แบบ Battlefield หนึ่ง หรือเปล่า เราก็จะต้องมารอดูกันต่อไป และดูเหมือนว่าเครื่องบินจะมีการจอดบน สะเทือนน้ำสะเทือนบกด้วย สามารถจอดบนน้ำได้นะครับ แล้วก็จอดบนบกได้ ทำให้เราสามารถมีทางเลือกในการสำรวจพื้นที่ที่เจ๋งมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยยังแอบใส่ในส่วนของเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเข้าไปด้วยนะครับ และดูเหมือนว่าพวก Eden Gate เนี่ยจะเป็นคนใช้พาหนะติดอาวุธพวกนี้ด้วยนะครับผม ในข้อที่เก้านะครับ ภาคนี้เนี่ยจะควบคุมสัตว์ได้นั่นเองนะครับผม อาจจะเป็นสุนัข อาจจะเป็นผู้ร่วม buddy ของเรานะครับ แล้วก็สามารถเราสามารถคุมสุนัข หมาป่า แล้วก็หมีเหรอ จะทำแบบภาคไพรหม่องใช่ไหม เพราะว่าผมเห็นในตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับผม แล้วก็การที่เราไปควบคุมหมีในภาคไพรหม่องก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมข้อที่สิบนะครับ Easter egg ที่เราจะเห็นเลยว่าเป็นค่ายเกมของ Ubisoft แน่นอนก็คือเจ้ากระต่าย เอ่อ Redneck Rabbit นะครับ ที่อยู่หน้าคอนโซลหน้าของรถนะครับผมก็จะทำให้เห็นว่าเป็นเกมของค่าย Ubisoft นั่นเองนะครับ โอเคครับ สรุปก็คือตัวเกมเนี่ยจะออกช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เกือบจะประมาณ หก เดือนข้างหน้าเลยนะครับ หกเจ็ด เดือนข้างหน้า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีนะ เพราะว่าทาง Ubisoft เนี่ยจะได้มีเวลาพัฒนาเกมให้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น ไม่เร่งรัดแล้วก็ไม่รีบมาก ก็จะขัดเกลาไปได้ดี และที่แน่นอนก็คือ เอ่อ ปลายปีนี้เกมที่จะออกใหม่เนี่ยมันออกเยอะมากนะครับผม ก็เป็นโอกาสดีที่ Ubisoft จะเลื่อนเกมนี้ออกไปนะครับ ให้ไปเล่นในปีหน้านะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็สามารถไปดูคลิปต่างๆ ย้อนหลังได้ทางลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆ แล้วก็ gameplay อื่นๆ ติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็ทาง Twitch ได้นะครับผม แล้วก็สามารถสามารถสนับสนุนผ่านทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
I'm lost in the night.